กราบสวัสดีครับผมวายควันหอม วันนี้ ใช่ท่านผู้ชมวันนี้มันวันที่24 ตุลาแล้วเราจะไปทริปนะครับไปทริปที่วัดตำหนักเหนือกันเราก็มาเตรียมตัวก็มาอยู่กับช่างอามตอนนี้ นะช่างอามก็อยู่กับ VR ของเขานะครับผมก็นะอยู่กับ RGV ทีเนี้ยไอ้ก่อนถึงวัดตำหนักเหนือรู้สึกว่าน้ำมันจะท่วมเว้ย <laughs> รู้สึกว่าน้ำมันจะท่วมนะครับไม่รู้ว่ารถใครมันจะได้กินข้าวลิงก่อนกัน ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมากันอยู่2คนนะครับเราจะมารวมตัวแค่2คนแล้วก็เดี๋ยวก็ไปที่งานเลยมันห่างจากจุดตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณ15 กิโลเองท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่วัดกันแล้วนะครับ ก็มีเซตข้างหน้าวัดตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายเราไปดูข้างในกันก่อน รถไว้นี่ไม่หายหรอมั้ง ไม่ได้ล็อกคอ รู้สึกวันเนี้ยจะมี rx มาเยอะสุดนะครับทริปเนี่ยน่าจะเป็นทริปของ rx นะ
เนี่ยมีแต่เสื้อลมทั้งนั้นเลยดูดิ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยหันให้ดู rx ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม rx RXZ นะครับเต็มไปหมดเลย โอ้ยนี่มันยามาฮ่าทั้งนั้นเลย
มีกูขี่ซูซูกิอยู่คนเดียว
<laughs> ไอสัตว์มีคุกกี้ซูอยู่คนเดียว โอ้ยข้างในคนเยอะนะครับ ข้างในคนเยอะมากเลย
โอ้เยอะเนี่ย
มาเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยข้างในยังมีนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องหน้าให้ดูดีกว่า นี่นะท่านผู้ชมบรรยากาศข้างในนะครับอู้ข้างในเต็มลานเลยอ่ะ
ทำไมพี่ตั้มไม่มาวะเฮียพี่ตั้มอดเลยอ่ะ
เยอะมากท่านผู้ชมวันนี้ โอ้โห น่าเอามาจอดข้างในว่ะ เฮ้ย ดูแต่ละคันนะครับ ไอสัตว์เอารถเราไปเก็บไป
ขายทิ้งดีไหม
ดูแต่ละคันเอ้ยมี RGV มาด้วยเว้ย ดูดิรถใครวะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ใช่ปะเนี่ย RGV ป่ะวะ อ๋อ RGV ท่านผู้ชมเห็นไฟหน้านึกว่าไม่ใช่นะครับRGV โอ้ยขาบูหัวใจด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป มีกลุ่มยามะม่วงซิ่งมาด้วยนะครับ เขาต้องมาช้ากันขนาดไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะขนาดเราว่าเราช้าแล้วนะ
RX ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
ทีแรกคิดว่าเราจะเหงาอยู่คนเดียว
โอ้สวยสวย RXZ อันนี้มันน่าจะเป็นลายมาเลใช่ไหม ถ้าเสียงไม่ถึงขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่าลำโพงนี่มันดังมากๆเลย นี่ดู rx นี่ดีกว่า หน้ามาดิจิตอลนะท่านผู้ชมแม่เก็บสภาพนิ่งจริงๆเลย rx เนี่ย กันสะบัดด้วยนะครับ แม่คันนี้ทัวริง RX ทั้งนั้นเลย มี VR หน้าวิกเตอร์ด้วย
มาห้าอย่างเยอะเลย
ยามาฮ่าทั้งนั้นเลย โอ้โห ขากลับถ้าจะหอมกลุ่นกันน่าดู มีซุกอยู่ตรงนี้กันด้วยนะครับ อ๋อกลุ่มอะไรนะอะไร6 6 6 4เอาต่ำอะไรนะ อ้าวเอา X Max มาปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์คนละกัน
เอาไม่ใช่เหรอ เหรอหน้ามีโอ้ไอแซสวยสวยสวย นี่ท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวฉลับไปดูนู่นก่อน นี่มัน DT 125นี่หว่า
เออดีที125
นี่ท่านผู้ชม DT 125นะครับคาบูแดดซะด้วย <laughs> โอ้แจ่มแจ่มท่านผู้ชมวันนี้แจ่มนะครับ
รถสูตร
เพิ่งเคยเห็น125คันเป็นๆนี่แหละ อันนี้มัน ไม่รู้นะว่า DT 125 โมโนหรือเปล่าแต่ฝามันเป็นโมโนนะครับ เนี่ยฝานี้เป็นฝาโมโน ก็คือ DT 125 โมโนนั่นแหละแต่ไม่รู้ตัวนี้ใช่ตัวแท้ไหมนะ
แท้นะ
แท้ปะ นี่ท่านผู้ชมมี ZR ด้วยนะครับรถกระเทยคันแรกที่มีวัดรอบ นะแล้วก็อีกคันหนึ่งมันจะเป็นอากิล่านะครับอากิล่าก็จะมีวัดรอบแต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรกใช่ไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวแรกนะครับ ZR
โคตรคลาสสิกอะแซดอ่ะ
แล้วรู้สึกว่าไอตัวเติมมอเตอร์ลูปอะจะอยู่ข้างในตรงนี้ น่ะนิ่งนิ่งนิ่ง นี่เป็นโอ้ท่านผู้ชม ZR นี่มันเป็นระบบเบรกบลูทูธด้วยนะครับก็คือเบรกตรงนี้มันก็จะไปบีบเองนะฮะ
เขาขี่กันยังไงวะ
<laughs> เฮ้ย RGV นี่หว่า นี่นึกว่าจะไม่มีเพื่อนซะแล้ว ปั๊มเอียงด้วยปั๊มอะไรวะปั๊ม chopper มั้งเนี่ย สวยสวยท่านผู้ชมไอใส่ว่าเขาใส่คาบูใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยว32เดี๋ยวหัวใจนะครับ นี่เบลท่านผู้ชม อันนี้เบลอาร์น่าจะเป็นตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายหน้ามันจะใหญ่นะครับตัวแรกหน้ามันจะเล็ก
เบลหน้ากากใหญ่ไง
น่าจะขี่สบายนะ ไปดูนู้นกันดีกว่าไป ข้างในนู้นมีหมกอยู่นะครับ อื้อเลย
เนี่ยเขากินข้าวกันนี่เขาออกมาจากไหนกันก็ไม่รู้ แปลว่าเรามาสายอยู่คนเดียวเลย
แสดงว่าเรามาสายนะเนี่ย
ใช่ใช่
คาวาน้อยท่านผู้ชมหมู่ยามาฮ่าทั้งนั้นนะวันเนี้ย มี FC ผมมาไหมเนี่ย
มานะมานะมานะ
ไปเดินเพ่นพ่านตรงนู้นดีกว่า
โหแต่ละคันนี่โวยวายทั้งนั้นเลย
เฮ้ยคันนี้เฟี้ยวว่ะ เดี๋ยวดูยังวะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอของคนละคันเย็ดแค่ท่านผู้ชมดูดิคาบูคู่เลยครับ เย็ดแค่สุดกว่านี้ไม่น่ามีแล้วล่ะ ดูดิ เคเหลี่ยมเลยครับปากเท่าไหร่วะ ปาก30 2ลูกเลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ เป็น คัดน้ำมันด้วยนะครับเป็นคัดน้ำมัน เฮ็ดเคอย่างสุดอะคันนี้
ใครอยากได้ 511 บาทเลยนะ 5 ตันเนี่ยเลขเบอร์เนี่ย เอาอีก10 บาทนะ600 600มาแล้ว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  นะครับ
มาดูแถบนี้ท่านผู้ชมยังไม่ดูเลยครับแถบนี้ อันนี้มันอะไร RXZ ป่ะ
RXS มั้ง
เสื้อมัน RXZ นะ
เออเสื้อ RXZ ไง
RX ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวย้อนกลับไปตรงนู้นหน่อยหนึ่งนะครับ VRTZ แทบไม่มี
น่าอยู่กับพวก
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยส่วนมากอ่ะ RX อ่ะก็จะเป็นท่อม้วนกันทั้งนั้น
ส่วนมากทีนี้มีแต่ท่อม้วน
นะท่อม้วนท่อนักแกะป่ะวะ
ใช่ท่อเลส
อ๋อไม่ใช่ RX ทั้งนั้นนะท่านผู้ชม
มีแต่ท่อม้วนนะ ว่าดูแต่ละคันดิท่อม้วน
ใช่ใช่แต่ละคันเนี่ยจะเน้นเป็นท่อม้วนนะ น่เยอะเยอะท่านผู้ชมวันนี้ เหมือนเขาจะมาก่อนเราหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
เห็นเขาออกมาตั้งแต่นู่นกี่โมงวะน่าจะประมาณสัก6 โมงมั้ง6-7 โมง
เขามาก่อนเราหลายชั่วโมงเลยนะครับ มีซุกอยู่นี่4 คันไปดูหน้าหน่อยดีกว่าวันนี้รถเยอะจน รถยนต์เข้ากันไม่ได้เลย
เยอะ ยังอยู่
นี่ท่านผู้ชมของพวกเราคณะพวกเรานะครับมีพี่คนนี้เขาตามตูดเรามาจริงๆเขามาก่อนเราแหละ เขามาแล้วเขาก็ตามตูดเข้าวัดมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งนะท่านผู้ชม ลุงคนนั้นก็ขี่สปรินเตอร์มาด้วย
ใช่เหรอ
<laughs> กูไม่รู้เหมือนกัน มี NSR ด้วยโอ้เพิ่งเห็น NSR นะเนี่ย เพิ่งเห็น N นะครับ เอ๊ะไอสัตว์รถคันนี้คุ้นๆว่ะ ไอคันนี้ผมรู้จักเจ้าของรถมันเป็นน้องของเพื่อนผมเอง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
คันเนี้ยทำวิบากเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวันสองวันนี้เองคันเนี้ย แล้วก็มีแถบโซนตรงนู้นนิดนึง หรือเราจะไปหาอะไรกินฟรีกันดี เนี่ยท่านผู้ชมก็มากันประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโซนกิจกรรมอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า รู้สึกจะฟรีทั้งงาน ตอนนี้ท่านผู้ชมผมเพิ่งจะกินข้าวเหนียวหมูเสร็จอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยแล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่นะครับวันนี้เลี้ยงฟรีทั้งงานแจ่มไปเลย บรรยากาศข้างหลังผมเนี่ย มันไม่ใช่ริมน้ำเว้ย ไอ้สัตว์กระสอบทรายกั้นเป็นแถวเลย น้ำล้นเข้าวัดนะครับ อีกไม่นานน่าจะท่วมเนี่ยข้างหลังผมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่วม สูงอ่ะจัดว่าสูงอ่ะบ้านบางหลังก็ท่วมไปแล้วนะครับฝั่งเขตตรงนู้นท่วมไปแล้ว ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็รอดูกิจกรรมแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเพ่นพ่านแถวรถคนอื่นเขาเล็กน้อย ตอนนี้เรากินอิ่มกันสักพัก แล้ว เราจะไปหาดูรถชาวบ้านกันดีกว่านะผู้ชม กลับกันแล้วเหรอ กลับไปโคตรเร็วเลยท่านผู้ชมบางคนนะฮะ นี่อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มที่เขาตั้งมาที่นี่ใช่ไหมจัดทริปครั้งนี้นะครับสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มอะไรวะ อะไร สายหมกหกเกี่ยวต่ำนะครับ
โอเคครับ
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> นะครับเขาก็มาจอดรวมกันตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อลมซะส่วนใหญ่นะครับก็ RX JR นี่แหละที่เห็นเนี่ยไม่นึกว่าเขาจะพามาเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้
มีแต่ JR เห็นไหม JR เพียบเลย
ใช่ใช่เนี่ย RX ทั้งนั้นเลยมีแต่คันสวยๆถ้ากูเอา RGV มากูก็จอดหมองอ่ะ รถกูก็จอดหมองอ่ะJR สีสวยนะผู้ชม
สีโคตรแจ่ม
สีชมพูนะครับ สวยสวยสวยเฮ้ยท่านผู้ชม JR เสื้อน้ำว่ะ
หัววี หัววีหรือเครื่องวีไม่รู้
เสื้อน้ำนะครับ คันนี้เสื้อน้ำมีหม้อน้ำ เนี่ยก็มี FC หลายคนนะถามผมมาว่า พวก JR เทียร่ามันใส่เสื้อน้ำได้ไหมมันใส่เสื้อ VR DZ ได้ไหมเนี่ยคำตอบเนี่ย ท่านผู้ชมคำตอบนะครับแล้วถามว่าต้องย้ายหลักเสาไหมเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูเลยมีพอกปะล่ะ ไม่มีพอกนะครับ
มีหมกปั๊มติ๊กไว้
มีหมวกปั๊มติ๊กด้วยเหรอ
เออนั่นไงปั๊มติ๊กหมก
นะอ๋อใช่ใช่อันนี้ไม่ได้ใส่แกนปั๊มน้ำนี่หว่าก็ต้องใส่เป็นปั๊มติ๊กนะครับ ก็เนี่ยก็ต้องเชื่อมรูน้ำออกอย่างนี้เห็นไหมฮะมีรูน้ำออกแล้วก็เข้าไปที่ปั๊มติ๊กแล้วปั๊มติ๊กออกมาหม้อน้ำหม้อน้ำก็ไปเข้าอีกทีที่หัววีนะครับ หน้า JR หัววีก็มาว่ะ น่า RX ท่านผู้ชม น่าเสียดายพี่คิมไม่มาด้วย อันนี้เดิม
เอาท่อครึ่งใบท่อครึ่งใบ
นะครับ ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไง
ท่อครึ่งใบ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมท่อครึ่งใบนะครับก็ ของใครวะ คนสร้างท่อ
สร้างท่ออยู่ร้านอยู่โคราช
ใครวะ ใช่เหรอ อ๋อร้านโคราชท่อครึ่งใบนะครับ ก็คือครึ่งใบเนี่ยเป็นท่อตี ครึ่งใบเป็นตีอีกครึ่งใบอ่ะเป็นเดิม ก็น่าจะได้เสียงที่ใสขึ้นนะครับ แล้วก็จะโล่งขึ้นเพราะส่วนมากตรงเนี้ยมันจะมีแผ่นซับไม่แผ่นซับก็ช่องกั้นนะครับทำให้มันโล่งขึ้นแล้วก็ใส แล้วมันก็ไม่ดังเกินไปนะฮะ เนี่ยเราไปเพ่นพ่านที่ไหนต่อดี
เราแม่งสายเพ่นพ่านอยู่แล้ว
ไป <laughs> ไม่อยู่กับร่องกับรอย เฮ้ไอ้สัตว์คันนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่งานที่แล้วป่าวะ งานทริปที่แล้วอ่ะคันเนี้ย คันนี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ไอ้แค่สีทองอ่ะ
เออคันเนี้ยเนาะเหมือนจะเคยเห็นที่ทริปที่แล้วนะ
300 300มาแล้ว300มาแล้ว300หนึ่ง
ไม่ใช่ฝาเดิมนี่หว่า
เมื่อกี้ใครบอก
ฟ้าอะไรอ่ะ
ก็ปกติไอซัดคัทมันไม่อยู่ฝั่งนี้นี่
เท่าไหร่วะ350
อ้าวคันนี้ก็อุดแล้วเนี่ย
350ครั้งที่สอง
เขาอุดหมดเลยเหรอวะ RZ อันนี้เห็นป่ะ
เออ
RZ คันนั้นเชื่อมเป็นคลัตช์ JR เห็นนะ
เออ
ใส่เป็นคลัตช์ JR มันอยู่ขวากันหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่เขามาคณะเดียวกันหมดเลยนะผู้ชมดูนะครับ เห็นป่ะ
อ๋อใส่คลัตช์ JR นี่
เออใส่เป็นแข้ง JR หมดเลยนะครับทำระบบคลัตช์เป็น JR เพราะปกติอะของเดิมระบบเดิมอะ จะอยู่ฝั่งขวานะครับจะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้แต่เขาอุดไปแล้ว นะครับ
โคตรล้ำอ่ะ
เออ เขาแปลงข้างขวากันหมดเลยเนี่ย ปกติมันคลัตช์มันอยู่อย่างเงี้ย นี่คันนี้เดิมเลยเนี่ยเห็นไหม คลัตช์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับสายคลัตช์อยู่ฝั่งนี้ แต่เขาย้ายมาไว้ตรงนี้ เป็นระบบแบบ JR นะครับซึ่งไอ้ระบบเดิมเนี่ยมันเป็นระบบดันส่วนของ JR จะเป็นระบบดึงนะครับ ไป คันไหนต่อดี
โอ้เยอะมากอ่ะถ้ารีวิวก็ทวันไม่หมดอ่ะ
คันนี้อ๋อคันนี้ของช่างปอนี่หว่า อันเนี้ยท่านผู้ชมฝา DT โมโนนะครับใช่ป่าวะ น่ามันน่าจะเป็นโมโนเฉยๆเนาะ
ใช่ใช่
ฝาโมโนนะครับอันนี้รู้สึกว่าเขาจะสั่งจากนอกมานะตัวเนี้ยสั่งจาก eBay หรือไงนี่แหละ นะครับ ฝาก็จะดูแปลกตาหน่อย
คาบูอะไรเนี่ย 34มั้ง
อันนี้ใส่คาบูแท้เขานิยมคาบูแท้เจ้าเนี่ย
ใช่ของแท้
ปากกาไอ้นี่ PDK นะครับกันสะบัด PDK ซะด้วย
กันสะบัดของลีโอ
จริงๆอ่ะมันต้องอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
แต่เขากลัวไม่เห็นว่าเป็น PDK
อ๋อ
ก็เลยมาไว้ฝั่งนี้
ก็เลยต้องขับ PDK ฝั่งนี้
เออเดี๋ยวเขาไม่รู้เป็น PDK ไง
อะไรแต่งก็แพงกว่าเขาห้ามรถอ่ะ
เออนี่ผสมถังซะด้วยนะ
ใช่เหรอ
ก็มันไม่มีปั๊มเนี่ย
อ๋อ ผสมถังขี่
เออ
เขาทยอยกลับกันหมดแล้ว
ทยอยกลับเหรอ มีทีแซดด้วย
เออทีแรก
น่ะคันเนี้ยโคตรติดใจเลยเฮียคาบูคู่เนี่ย ดูนะผู้ชม โคตรแจ่มอะคาบูคู่นะครับ สงสัย RGV ต้องคาบูคู่มั้งแล้วมั้งเนี่ย ถ้าจะเข้าท่านะ RGV คาบูคู่เนี่ย คาบูเดี่ยวยังเอาไม่รอดเลย แจม
ก็เนี่ยอันเนี้ยท่อนักแกะแน่ๆเนี่ยท่อนักแกะแน่ๆเนี่ย
ฮะ อันไหน ถ้าอันนี้ท่อนะแกะอันนู้นก็น่าจะนะแกะแหละ
ใช่ ใช่อันเนี้ยเนี่ยนักแกะแน่ๆเออ
นะแกะแกเชื่อมถี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไหนลองฟังเสียงซิสตาร์ทซิ
ไม่ใช่ไอ้สัส
อ๋อเหรอ นึกว่าจะมาเรื่อยๆ
เออ
ไปเพ่นพ่านคันไหนดีเนี่ย
ไม่มีคนรู้จักกับเพศพลาดมากไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมส่วนมากนะครับพวก RX RXZ RXK RXS เนี่ยหรือคอนคอนเนี่ยก็จะนิยมใส่ฝาโมโนแบบนี้นะไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ผมว่ามันสวยมันสวย
นี่คือฝาโมโนเหรอเนี่ย
เนี่ยฝาโมโน
โคตรคลาสสิก
นะดูมันสวยนะ
มันดู slope ดีไง
มันสวย เออสวยแล้วแปลกตานะครับ สวยสวยสวยเนี่ยก็จะดูมีราคาขึ้นมาเห็นไหม
คันนี้คลาสสิกมากเลยดูดิ
เหมือนจะทัวริง
อนุรักษ์มากอ่ะ
เนี่ยถ้าไปจอดแถวบ้านผมนะรถไม่หายหายแต่ฝา เองจิโกกันทั้งนั้นเลย
วันคนๆทั้งนั้นเลย
เออ ไอพวก L ไอพวกไอ RX เนี่ยมันเป็นรถจิโก้ท่านผู้ชม
อันนี้น่ะโดนเช็คอินมาดิออโต้ลูปเต็มหน้าเลย
สวยสวย <laughs> อ๋อเออ โดนเช็คอินมาใช่ไหม โอ้ยยังใหม่ๆอยู่เลย
ยังไม่ใหม่อยู่เลย
<laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยฝาโมโน ฝาโมโนราคา 2-3 พันเลยนะดูดิโมโนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยนะคันนู้นยังฝาโมโนเลยป่ะเนี่ยฝาโมโนทั้งแถบเลย
นี่มันแก๊งโมโนนี่หว่าคันนี้โมโนป่ะวะเอาไม่ใช่เหรอ
นี่ฝั่งนี้เห็นป่ะเนี่ยนู่นอ่ะไปนู่นฝั่ง
นะ เออโมโนทั้งนั้นเลยเฮ้ยคันนี้สะดุดตาว่ะ เฮ้ยคันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ RXZ เครื่อง N นะครับ
เค
อย่างล้ำเลย
โคตรล้ำ
โอ้โห
ล็อกวาล์วด้วยนะล็อกวาล์วด้วยนะ
วางมือวางมือ
วาล์วมือไม่ว่าล็อกวาล์วด้วย
อ้าว ล็อกด้วยเหรอ
ล็อก
โอ้โห โอ้โห RXZ ท่านผู้ชม โอ้โหแต่ละคันดูคันนี้ น่าจะลีด 6มั้งเนี่ย
ลีด ลีดเอ็นลีดเอ็น
ใช่เหรอ อ๋อปลิ้นมาเชียวนะครับ โอ้โหแต่ละคัน ออกกันนี่
ไว้ใจไม่ได้สักคัน
ว่าสนุกกันเลยล่ะ คันนี้ฝาโมโนปะวะ คันนี้ฝาโมโนปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ แม่แจ่มๆนะท่านผู้ชมวันนี้ มาได้คลิปก็คุ้มแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เพ่นพ่านไปแล้วไปเพ่นพ่านตรงนู้นดีกว่าไป ตรงนี้เราเพ่นพ่านแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเพ่นพ่านตรงนู้นนะครับ
ไม่โดนส้นตีนก็โดนปืนอ่ะ
<laughs> ต้องโดนส้นตีนใครแน่ๆเลยพวกเรา เนี่ยท่านผู้ชมคือมันเยอะมากเลยนะครับเสียงถึงเปล่าวะ น่าเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชม นี่สปรินเตอร์สปรินเตอร์ ไอสัตว์อย่าบังสิ นี่อ้าวไอสัตว์เบลอา
เบลอาร์เบล80ไม่สปรินเตอร์
ลั่นจัง อ้าวกูมองยังไงเป็นสปรินเตอร์วะเนี่ย เบลอาร์นะครับเบลอาร์มัน
เบล80ไม่ใช่เบลอาร์
ไม่ใช่เบลอาร์
เบล
อ๋อไอเบล80เนี่ยมันเป็นรถกระเทยคันแรกในประเทศไทยนะ ใช่ป่ะ
ไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกัน
หรือสปรินเตอร์วะ
ไม่มั่นใจ
นะน่าจะเบลนี่แหละรถไอ้รถกระเทยคันแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสปรินเตอร์สปรินเตอร์น่าจะเป็นคู่แข่งถ้าจำไม่ผิดกูขออภัยด้วย
คู่กัดกันคู่กัด
มันเป็นคู่กัดนะครับ
ไอเนี่ยยังหาตู้ทำบุญไม่ได้เลย
เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปที่รถก่อน <laughs> เดี๋ยวเดินไปที่รถก่อนนึกอะไรบอกไปที่รถไปก่อน ส่วนคันนี้ก็รถเสียสตาร์ทไม่ติดนะฮะ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เราจะเข้าไปถามเขาว่ารถเสียสตาร์ทไม่ติดเป็นไรเอาเขาติดแล้วเราไม่ต้องถามแล้ว จะว่าจะถามพี่รถสตาร์ทไม่ติดเป็นไรหรือเปล่า ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะน่ายาวมาเลยบทนี้ยาวมาเลย
ยาวยาว นี่ไงสปินเตอร์นี่ไง
นะนี่ท่านผู้ชมสปรินเตอร์นะครับ ไปเจ้าของรถอยู่เราไม่ไปเพ่นพ่าน <laughs> น้ำเข้ามาในวัดแล้ว
ใช่ใช่น้ำ
เอ๊ะ รถกูไปไหนเนี่ย อ๋อรถอยู่นู่นไอ้สัตว์ทีแรกรถอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาออกเขาย้ายรถมาตกใจหมดเลยนึกว่ารถหาย ท่านผู้ชม ZX นะครับ คาวา ZX นี่รถผมกับรถช่างอามอยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นั่นแหละ
ตอนนี้เขาก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับเรายังหาที่ทำบุญกันไม่ได้ สวัสดีครับอ้าวพิธีกรไปไหนแล้ว
เลยมาขับดีทีมาอยู่
อ๋อ ขับดีทีมาอยู่
ควันขโมงเลย
ขโมงเลย นี่ไง กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอพี่
อะไรไม่บอย
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
อ๋อครับครับ
มาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อเหรอครับพี่สวัสดีครับ
พี่ผมว่า
ฝากช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
โปโลโคซิ่ง
โปโลโคซิ่งโอเคครับฝากช่องเขาไปด้วย
เดี๋ยวไปหาที่บ้าน
ได้พี่
เดี๋ยวคันนี้ไปให้ทำ
<laughs> ได้คันนี้เหรอ
ใช่
ตายแล้ว ไม่เคยทำซะด้วยได้พี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูหาที่ทำบุญก่อน
วัดแทบแตกอ่ะ
จริงแหละไอ้ พระเนนไม่ต้องนอน น่ะอยู่ถ่ายก่อนอยู่ถ่ายก่อน เยอะเยอะเยอะ น่ะมี RGV ด้วย
แม่ท่อน่าจะเละไปหลายคันแล้ว
<laughs> เช็คอินไปหลายคันแล้ว ว่าเราอยู่จุดเนี้ยน่าจะได้ภาพสวยสุดแล้ว แหม่เสียงท่อฝุ่นนี่แม่งแทบใจสลายเลยนะ
ถ้าใครสลาย
ควันเต็มไปหมดเลย โคตรเยอะ มีเบลอะ อ้าวคันนี้กินข้าวลิงหรือยังไง ด้วยท่านผู้ชมอันนี้ ตั้งนานเราเพิ่งจะมาเห็นนะครับอันนี้เป็นคอนคอร์ด20 ปีทองนะครับ มันจะมีคอนคอร์ดกับเมดเนาะใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
เมดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ20 ปีทองนะครับ มีถึง2คันเลยนะคันนี้ก็20 ปีทองทีแรกก็ถ่ายไปแล้วล่ะแต่ลืมดูว่ามัน20 ปีทอง20 ปีทองเนี่ยมันก็รูปทรงก็จะทองหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ถังบางคนแล้วรู้สึกว่าจะเป็นล้อด้วยนะ ถ้าเดิมๆนะรู้สึกว่าจะเป็นล้อนะครับเป็น20 ปีทอง ก็น่าจะฉลองครบ20 ปีของยามาฮ่าละมั้งนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฉลองครบ20 ปี เขาก็ทยอยกลับกันแล้วเดี๋ยวผมก็จะทยอยกลับตามนะครับ ใช่พลาด20 ปีทองไปได้ไงก็ไม่รู้นี่
นี่ไงเครื่องเอ็น
rx เครื่อง N เสียงก็แบบนี้เลย เสียงอย่างก็ทีแซด เฮ้ยคันนี้พ่อได้ด้วย
ก็ได้
เนี่ย สวยสวยสวยแจ่มเลย <laughs> มีตัวเล็กด้วย
ไม่ได้ทำบุญก็
แม่
ไม่เป็นไรใจบุญแล้ว
<laughs> ใจบุญก็พอแล้ว ยังไงเราเข้าวนเพ่นพ่านข้างในแล้วค่อยออกไปไหม
มันโวยวายกันไป